ต่อมาครับนับอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะครับข้อใดไม่ถูกต้องรอบอะตอมกลางนะเฉพาะอะตอมกลางนะ อันนี้เดี๋ยวครูว่าให้ดู เอ็น เอช สาม ก็อย่างนี้ถูกไหมครับมีหนึ่งคู่ เอ็น โอ สอง ก็จะมีหนึ่งคู่ถูกไหม เอ็น โอ สอง ประจุลบ มีพันธะคู่อันหนึ่งอ่ะ เป็นอย่างเงี้ย ซี แอล โอ สี่ นี้ไม่มีคู่เลย เป็นเรโซแนนซ์หมดเลย งั้น อันนี้เท่ากับอันนี้มากกว่าอันนี้ถูกไหม ถูกเขาถามข้อใดไม่ถูก ซี แอล เอฟ สาม ซี แอล มีเจ็ดใช้ไปสามเหลือสองคู่ เนี่ยเป็นรูปนี้ เหลือสองคู่ บี อาร์ เอฟ สี่ บวกนะดูนะ บี อาร์ บี อาร์ มีเจ็ดแต่ว่าประจุติดบวกไว้ก็เหลือหกใช้ไปสี่เหลือหนึ่งคู่นะครับ อ่าเหลือหนึ่งคู่สองคู่มากกว่าหนึ่งคู่ แอมโมเนียมมีหนึ่งคู่เอ้ยอันนี้ไม่มีสักคู่นะแอมโมเนียม เพราะเดิมทีแอมโมเนียมีหนึ่งคู่โคไปให้ H บวก ก็เลยไม่มีแล้วสักคู่ อันนี้ก็ยังถูกอยู่นะครับนะมาดูข้อนี้ ซี แอล โอ สี่ เมื่อกี้ทำแล้วศูนย์ จะมากกว่าหนึ่งคู่ อันนี้มีหนึ่งคู่ เห็นไหมไม่ถูกละข้อนี้ ข้อสามไม่ถูกข้อสี่ เอ็กซ์ อี เอฟ สี่ เอ็กซ์ อี อ่ะไม่ต้องเขียนแล้วนะมีแปดถูกไหมครับเขียนก็ได้ครับ ใช้ไปสี่เหลืออีกสี่ก็เหลือเป็นสองคู่ บี อาร์ เอฟ ห้า เมื่อกี้ บี อาร์ ซี แอล เอฟ สาม คล้ายๆกันอันนี้เหลือสองคู่ถ้าเกิดเพิ่มใช้ไปอีกสอง จะกลายเป็นรูปอะไรครับ อ่าเมียเหลือหนึ่งคู่ถูกไหมสองคู่มากกว่าหนึ่ง เอส โอ สาม ไม่มีแล้วเพราะเกิดเป็นสามเหลี่ยมแบนราบเกลี้ยงเลย ถูกไหมไม่มีสักคู่เลย ไอ สามลบอืม ตรงกลางมีประจุลบไอโอดีนจากเจ็ดกลายเป็นแปดใช้ไปสองเหลือ หกก็คือสามคู่ เอ็กซ์ อี โอ สอง พันธะคู่นะอันนี้ เอ็กซ์ อี มีแปดใช้พันธะคู่ไปสองข้างกับ O ก็เหลือสี่ถูกไหมครับ ก็คือเหลือสองคู่นั่นเอง N สามลบ อย่างนี้เหลือคู่หนึ่งโคมาให้ N ตัวนี้ ก็ไม่มีละเนาะก็ศูนย์ก็ถูกหมดทุกข้อเหลือข้อสามข้อเดียวที่ไม่ถูกนะครับ อ่าตอบข้อสาม ไม่ทันกดพอสนะครับ ถามว่าต่อไปข้อแปดถามสภาพขั้ว เอช ไอ มีขั้ว ซี เอส สอง ไม่มีขั้วนะ ซี เอส สอง เป็นเส้นตรงข้อนี้ อันนี้หักล้างหมด อันนี้หักล้างหมดถูกไหมครับ อันนี้ก็สามเหลี่ยมแบนราบถูกไหมข้อที่มีขั้วทุกโมเลกุลคือข้อสี่ข้อนี้ง่ายนะ ลองวาดดูนะครับอันนี้เป็นพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยมมีเส้นตรง อันนี้เป็นสามเหลี่ยมแบนราบอันนี้ก็สามเหลี่ยมแบนราบนะ